สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้นะคะ แดดออกนะคะ มาทำความสะอาดสวนผักหลังบ้านกันค่ะ หลังจากที่เราทำสวนหน้าบ้านนะคะ ตัดเศษใบไม้ที่เหี่ยวแห้งนะคะทิ้งค่ะ เพราะว่าเข้าในช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้ว เศษใบไม้ก็พัดปลิวมานะคะ มากองที่สวนหลังบ้าน แล้วก็ผักสวนครัวที่เราปลูกในช่วงหน้าร้อนนะคะ เขาก็เริ่มเหี่ยวแห้งค่ะ และก็หยุดการเจริญเติบโต เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ แต่ก็มีพริกบางส่วนนะคะ หรือผักบางส่วนที่ยังเจริญเติบโตอยู่ค่ะ โดยต้นพริกที่เห็นข้างหน้านะคะ หรือพริกเผ็ดนั่นเองค่ะ เขาก็กำลังออกเม็ดนะคะ บางเม็ดก็เริ่มแดงแล้วค่ะ แต่ส่วนมากก็ยังเขียวอยู่นะคะ เหลือพริกอยู่2ต้นค่ะ แล้วก็มีต้นตั้งโอหรือเซลารี่นะคะ ที่เรา จะเก็บไว้ ทำอาหารในช่วงฤดูหนาวนะคะ เพราะช่วงฤดูหนาวเราจะทำซุปบ่อยมากๆนะคะ อันนี้เราก็จะมาถอนต้นมะเขือเทศนะคะ ที่เหี่ยวแห้งไปแล้วค่ะ แตงกวาเราก็ตัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รื้อเอาไม้ที่เราทำที่ค้ำหรือค้างค้ำนะคะ เพื่อถอนออกค่ะ เผื่อว่าปีหน้านะคะ เราเอาผักมาลงใหม่จะได้ สะอาดสะอ้านแค่เราเตรียมดินไว้นะคะ พรวนดิน ให้กับผักใหม่ค่ะ แล้วก็เตรียมเพาะเมล็ดผักเพื่อเตรียมปลูกในหน้าร้อนปีหน้านั่นเองค่ะ พอเราถอนออกมานะคะ เครือมะเขือเทศเราก็จะมาหนีบนะคะ เป็นเล็กๆค่ะ เพื่อที่จะเอาเครือของเขานะคะ ไปทิ้งใน แปลงผักยกสูงที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ทำเป็นปุ๋ยนะคะ เผื่อปีหน้า กว่าจะมาถึงหน้าร้อน พวกเศษใบไม้ที่เราตัดเอาไปใส่โฮกบีดหรือแปลงยกสูง เขาก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะคะ ละลายไปในช่วงฤดูหนาวค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตัดนะคะ ลวดหรือ ที่เราเป็นเชือกพันไว้กับ เสานะคะ เพื่อทำการรื้อออกค่ะ แล้วก็จะไปเก็บไว้ในบ้านผักนั่นเองนะคะ พอช่วงฤดูการเพาะปลูกเราก็จะได้เอามาใช้งานอีกรอบนึงนะคะ วันนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวอยู่พอสมควรนะคะ ช่วงนี้ฤดูใบไม้ร่วง อากาศก็จะร้อนก็จะหนาวค่ะ ทั้งทำงานไปก็ร้อนอบอ้าวไปค่ะ อยากจะบอกว่าในบ้านผักนะคะ ร้อนมากๆเลยนะคะ เหมือนเราไปอบสปาเลยนะคะ ไม่มีลมพัดผ่านเลยค่ะ แล้วข้างบนเราก็มีหน้าต่างเปิดนะคะ แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดแล้วก็มาถอนไม้ค้ำเครือมะเขือเทศหรือแตงกวานะคะ เก็บไว้ใช้อีกปีหน้าค่ะ โดยไม่ต้องซื้อนะคะ เหลือพริกอีก2ต้นนะคะที่เห็นข้างหน้าค่ะ ก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะ เผื่อว่ามีแสงแดดดีสักอาทิตย์หนึ่งเผื่อเม็ดเขาจะเริ่มแดงเราจะได้ เก็บเอาไว้แช่ตู้เย็นรับประทานในช่วง ฤดูหนาวเวลาทำอาหารนั่นเองนะคะ อันนั้นที่เห็นก็จะเป็นพวกป้ายนะคะ ป้ายของแตงกวานะคะ จะมีรูปภาพค่ะ เวลาเราปลูกปีหน้าเราจะได้เอาไปเสียบไว้นะคะ ว่าเราปลูกผักอะไรบ้างค่ะ อันนี้ก็เป็นเครือแตงกวาค่ะ ที่เราตัดและหนีบออกนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ